เจ็ดสิบ คำสอนจากพ่อรวย Robert Kiyosaki ผู้แต่งหนังสือพ่อรวยสอนลูก สำหรับคุณ Robert Kiyosaki ครับ เขาเป็นนักลงทุน เป็นผู้ประกอบการ เป็นนักการศึกษาทางด้านการเงิน และก็เรื่องของการลงทุนระดับโลกนะครับ และอย่างที่แจ้งฮะ เป็นผู้แต่งหนังสือพ่อรวยสอนลูก ที่มียอดขายเนี่ยในหลายประเทศนะครับ เป็นแสนแสนเล่มนะครับ ต่อไปนี้ครับ เป็น เจ็ดสิบ คำสอนครับ จากพ่อรวยสอนลูก คุณ Robert Kiyosaki ทุกท่านลองฟังนะฮะ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจ ไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการลงทุนครับ รับรองได้เลยครับว่าการลงทุนของท่าน การทำธุรกิจของท่านจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น และจะทำให้ท่านรวยขึ้นอย่างแน่นอนครับ ข้อที่หนึ่งครับ คนจนมักคิดว่าฉันทำไม่ได้ แต่คนรวยมักคิดว่าฉันจะต้องทำอย่างไร ข้อที่สองครับ คนจนเจอคนที่อยากได้บอกว่าเราไม่มีเงินซื้อนะครับ คนรวยเจอของเนี่ยที่อยากได้ก็จะตั้งคำถามว่าเราจะซื้อมันได้อย่างไร ข้อที่สามครับ คนจนส่วนใหญ่บอกว่าคนรวยเห็นแก่ตัว ความจริงแล้วคนรวยส่วนใหญ่มีน้ำใจ ในขณะที่คนจนส่วนใหญ่เห็นแก่ตัว ข้อที่สี่ครับ คนจนเห็นแก่ตัวเรียกร้องเงินเดือน ตำแหน่งจากบริษัท โดยลืมคิดไปว่าพวกเขาทำสิ่งต่างๆเพื่อผู้อื่นหรือยัง ทุ่มเทเพื่อบริษัทมากพอแล้วหรือยัง ข้อที่ห้าครับ ธุรกิจใดแก้ปัญหาผู้คนได้มากเท่าไหร่ ธุรกิจนั้นก็จะยิ่งร่ำรวย ข้อที่หกครับ ถังแตกมันเป็นเรื่องชั่วคราวครับ ความจนเป็นเรื่องถาวร ข้อที่เจ็ดครับ ชีวิตมีสองทางเลือก หนึ่ง เลือกเดินตามความฝันสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจครับ สอง ดับความฝันนั้นกลับไปทำงานประจำซะ ข้อที่แปด นิสัยการใช้เงินจะสะท้อนให้เห็นตัวตนที่แท้จริงว่าเราเป็นคนรวย คนชั้นกลาง หรือคนจน ข้อที่เก้า คนจนสอนว่า พ่อจนนะ พ่อจนจะสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ทำงานบริษัทที่มีความมั่นคง แต่พ่อรวยสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ไปซื้อบริษัทที่มั่นคง ข้อที่สิบครับ พ่อจนสอนว่าการรักเงินเป็นบ่อกเกิดของความชั่วร้าย พ่อรวยบอกว่าการขาดเงินเป็นบ่อกเกิดของความชั่วร้าย ข้อที่สิบเอ็ด พ่อจนสอนว่าคนรวยควรเสียภาษีมากๆ เพื่อช่วยคนจน แต่พ่อรวยบอกว่าภาษีทำโทษคนขยันให้รางวัลคนขี้เกียจ ข้อที่สิบสอง พ่อจนบอกว่าพ่อไม่รวยเพราะพ่อมีลูก แต่พ่อรวยบอกว่าพ่อต้องรวยเพราะพ่อมีลูก ข้อที่สิบสาม พ่อจนห้ามพูดเรื่องเงินตอนกินข้าว พ่อรวยชอบคุยเรื่องเงินตอนกินข้าว ข้อที่สิบสี่ พ่อจนบอกเรื่องเงินต้องปลอดภัยไว้ก่อน พ่อรวยบอกต้องรู้จักวิธีการจัดการความเสี่ยงทางด้านการเงิน ข้อที่สิบห้า พ่อจนบอกบ้านเป็นการลงทุนและเป็นทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุด แต่พ่อรวยบอกว่าบ้านไม่ใช่การลงทุนและเป็นหนี้สินที่ใหญ่ที่สุด ข้อที่สิบหก พ่อจนชำระหนี้เป็นลำดับแรก พ่อรวยชำระหนี้เป็นลำดับสุดท้าย ข้อที่สิบเจ็ด พ่อจนประหยัดทุกบาทเพื่อสะสมเงิน พ่อรวยใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อการลงทุน ข้อที่สิบแปด พ่อจนสอนวิธีเขียนประวัติส่วนตัวอย่างไรให้ได้งาน พ่อรวยสอนวิธีเขียนแผนธุรกิจอย่างไรให้ได้เงิน ข้อที่สิบเก้า พ่อจนบอกว่าชาตินี้ไม่มีวันรวยแน่นอน พ่อจนบอกว่าคนรวยเขาไม่คิดแบบนั้นหรอก ข้อที่ยี่สิบ พ่อจนบอกเงินไม่สำคัญ แต่พ่อรวยบอกว่าเงินคืออำนาจ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดครับ พ่อจนบอกเรียนเพื่อให้ได้เงินเดือนสูงๆ แต่พ่อรวยบอกเรียนเพื่อรู้วิธีใช้เงินทำงานแทนเรา ข้อที่ยี่สิบสองครับ พ่อจนบอกพ่อไม่ทำงานเพื่อเงินครับ แต่พ่อรวยบอกว่าเงินต้องทำงานเพื่อพ่อ ข้อที่ยี่สิบสามครับ ถ้าเธออยากทำงานเพื่อเงิน ไปเรียนเอาที่โรงเรียน แต่ถ้าอยากให้เงินทำงานเพื่อเรา เธอต้องเรียนรู้จากชีวิตจริง ข้อที่ยี่สิบสี่ครับ การเรียนรู้ใช้เงินทำงานให้เราต้องเรียนรู้กันตลอดชีวิต ข้อที่ยี่สิบห้าครับ คนรวยให้ความสำคัญกับทรัพย์สิน คนทั่วไปสนใจแต่เรื่องรายได้ ข้อที่ยี่สิบหกครับ อย่าให้อารมณ์เนี่ยเป็นตัวกำหนดการกระทำ จงใช้สมองเป็นตัวกำหนดการกระทำ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดครับ การได้งานทำคือการแก้ปัญหาระยะสั้น ทุกคนรอแค่วันเงินเดือนออก ปล่อยให้เงินเดือนมีอำนาจเหนือชีวิต พวกเขาไม่เคยหยุดคิดเลยว่ามีวิธีอื่นไหมที่ได้เงินมากกว่านี้ ข้อที่ยี่สิบแปดครับ กระแสเงินสดคือเรื่องราวที่บอกเล่าถึงวิธีการจัดการกับเงินของคนแต่ละคน ยี่สิบเก้า การเงินมี มากๆ ไม่สำคัญเท่าการรู้จักวิธีการรักษาและการบริหารเงินให้อยู่กับเราตลอดไป ข้อที่ สามสิบ ครับ พ่อจนเน้น ให้อ่านมากที่สุด พ่อรวยบอกให้เรียนเรื่องเงินมากที่สุด ข้อที่ สามสิบเอ็ด ครับ คนรวยเนี่ยเพิ่มทรัพย์สิน คนชั้นกลางเพิ่มหนี้สิน โดยเข้าใจว่าเป็นทรัพย์สิน สามสิบสอง ทรัพย์สินเนี่ย คืออะไร อะไรก็ตามที่ทำให้เงินเข้ากระเป๋า นั่นคือทรัพย์สิน ส่วนหนี้สินคืออะไรก็ตามที่ทำให้เงินเนี่ยออกจากกระเป๋าเรา นั่นคือหนี้สิน สามสิบสาม ครับ โรงเรียนมีไว้เพื่อผลิตลูกจ้างชั้นดี ไม่ได้มีไว้ผลิตนายจ้างชั้นเยี่ยม สามสิบสี่ เครื่องวัดฐานะทางด้านการเงิน คือถ้าหยุดทำงานมีเงินใช้ประทังชีวิตไปอีกนานเท่าไหร่ นั่นคือการวัดฐานะทางด้านการเงิน สามสิบห้า อุปสรรคทางด้านการเงินส่วนใหญ่มาจากเรายอมทำงานเพื่อคนอื่นตลอดชีวิต สามสิบหก ครับ ถ้าคุณทำงานเพื่อเงิน อำนาจคุณจะอยู่ในมือของเจ้านาย แต่ถ้าคุณใช้เงินทำงาน อำนาจจะอยู่ในมือคุณ สามสิบเจ็ด คนชั้นกลางไม่กล้าเสี่ยง ทำให้ยึดติดกับงานกับเงินเดือนที่เหนียวแน่น เพราะเขารู้สึกปลอดภัยที่สุด สามสิบแปด คนรวยซื้อความสบายทีหลัง คนชั้นกลางมักซื้อความสบายก่อน สามสิบเก้า คนหลายคนเนี่ยไม่เคยคิดถึงความแตกต่างระหว่าง คุณทำอาชีพอะไร กับคุณทำธุรกิจอะไร ข้อ สี่สิบ ครับ สร้างธุรกิจด้วยการลงทุนเนี่ยในทรัพย์สินเนี่ยที่สร้างรายได้ อย่าให้เงินไหลออก ให้เงินนั้นเนี่ยทำงานหนักเพื่อคุณ เราเดินทางมาสู่ ลำดับที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ สำหรับคำสอนของพ่อรวยสอนลูกนะครับ คุณ Robert Kiyosaki เราไปกันต่อนะครับ สี่สิบเอ็ด นะฮะ ไหวพริบทางด้านการเงิน สี่ อย่าง หนึ่ง ความรู้ทางด้านบัญชีครับ สอง ความรู้ทางด้านการลงทุน สาม ความเข้าใจทางด้านการตลาดนะฮะ และก็ สี่ ความรู้เรื่องกฎหมาย สี่สิบสอง คน กล้า มักประสบความสำเร็จไม่ใช่ คนแต่คนที่มีแต่ความฉลาดนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จต้องกล้าด้วยนะครับ สี่สิบสาม ครับ ถ้ารู้เรื่องเงิน คุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้ไกล แต่ถ้าคุณไม่รู้ โลกนี้จะเป็นโลกที่น่ากลัวสำหรับคุณ สี่สิบสี่ ยุคปัจจุบันเป็นยุคการสื่อสารไร้พรมแดน ใครมีข้อมูลมากกว่า ทันสมัยที่สุด เข้าใจง่ายที่สุด คือเจ้าของขุมทรัพย์ สี่สิบห้า พ่อรวย พ่อจนเนี่ย ให้ความมั่นคงกับเรื่องของการงานมากที่สุดครับ แต่พ่อรวยเนี่ยเรียนรู้การเรียนรู้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ สี่สิบหก ครับ นักลงทุนน่ะมีสองประเภทนะครับ หนึ่ง ชอบลงทุนแบบตรงไปตรงมา สอง ชอบลงทุนแบบพลิกแพลงสร้างสรรค์ สี่สิบเจ็ด การคิดแบบนักลงทุนนะ ลงทุนแบบสร้างสรรค์คือ หนึ่ง ทำอย่างไรมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น สอง ทำอย่างไรได้เงินมาทำทุนโดยไม่ต้องกู้ธนาคาร สาม ทำอย่างไรได้คนฉลาดมาเป็นลูกจ้าง ข้อที่ สี่สิบแปด ครับ จงทำงานเพื่อเรียนรู้อย่าทำงานเพื่อเงิน ข้อ สี่สิบเก้า ครับ คนจำนวนมากพูดว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ แล้วยอมทำงานวันละ แปด ชั่วโมงเพื่ออะไรกัน ข้อที่ ห้าสิบ ครับ การแสวงหาทักษะใหม่ๆให้ชีวิต ตอนที่ยากที่สุดคือ ตอนตัดสินใจว่าจะไปต่อดีหรือไม่นะครับ ข้อที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ อุปสรรคส่วนใหญ่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินคือ กลัว คิดลบ ขี้เกียจ นิสัยไม่ดี และก็ความหยิ่งทะนงในตนเอง ห้าสิบสอง ครับ ความกลัวโดยไม่มีเหตุผลทำให้คนมองเห็นแต่ข้อเสีย ห้าสิบสาม ครับ เมื่อไรที่คุณหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ควรทำ ให้ถามตนเองว่าฉันจะทำได้จากการกระทำนี้บ้าง เติมความอยากลงไปสักนิด จะได้กำจัดความขี้เกียจออกจากตัวของเราได้ ห้าสิบสี่ ครับ พ่อจนมักจ่ายเงินให้คนอื่นก่อน ที่เหลือจึงใช้กับตนเอง พ่อรวยจ่ายเงินให้กับตนเองก่อนครับ ความกดดันจะทำให้ต้องแสวงหารายได้เพิ่มเพื่อจ่ายให้กับเจ้าหนี้ ห้าสิบห้า ครับ ความรู้เนี่ยทำให้ได้เงิน ความไม่รู้เนี่ยทำให้เสียเงิน อันนี้สำคัญนะครับ ห้าสิบหก ครับ พ่อจนสอนว่าทำงานให้หนักเข้าไว้ พ่อรวยกลับสอนว่าทำไมต้องทำงานหนักกับสิ่งที่เราไม่มีวันเป็นเจ้าของ เราอาจจะถูกไล่ออกเมื่อไหร่ก็ได้ ห้าสิบเจ็ด ครับ ยิ่งคุณแสวงหางานที่มั่นคงมากเท่าไหร่ อิสรภาพของคุณยิ่งลดน้อยลงมากเท่านั้น ห้าสิบแปด พ่อรวยสอนว่าถ้าอยากรวยเธอต้องสร้างธุรกิจของตนเอง ห้าสิบเก้า คนรวยมุ่งสร้างเครือข่าย คนทั่วไปมองหางานทำ หกสิบ ชีวิตไม่ได้ใช้เกรดดีๆทำธุรกิจ นายธนาคาร นายธนาคารถามว่ารายงานการเงินของคุณ มากกว่านะครับในการที่จะประสบความสำเร็จนะฮะ เราเดินทางมาสู่ ลำดับที่ หกสิบเอ็ด นะครับ ลูกจ้างทำงานเพื่อไม่ให้ถูกไล่ออก ส่วนเจ้านายจ่ายเงินเดือนแค่ไม่ให้ลูกจ้างลาออกเท่านั้น หกสิบสอง ถ้าคุณรู้ว่าตนเองคือต้นตอของปัญหาจงเปลี่ยนตนเองด้วยการเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อความฉลาดมากขึ้น อย่าไปโทษคนอื่นจากปัญหาของตนเอง หกสิบสาม ครับ ผู้ชนะคือผู้ที่ไม่กลัวความล้มเหลว คนที่ ถูกหลีกเลี่ยงความล้มเหลวจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ หกสิบสี่ ครับ คำพูดที่ออกจากปากคุณมันจะเป็นตัวกำหนดชีวิตคุณไม่ได้หรอก คำพูดที่ถูกที่คุณหมั่นกระซิบให้ตนเองฟังเป็นประจำต่างหากจะเป็นสิ่งที่มีพลังเหลือล้น หกสิบห้า ครับ ทรัพย์สินที่ทรงพลังที่สุดของเราก็คือความคิด หกสิบหก หลักสูตรเดียวที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการเงินในโรงเรียนคือ ทำงานเพื่อเงิน หกสิบเจ็ด ครับ สามทักษะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นธุรกิจของตนเอง หนึ่ง นะ บริหารกระแสเงินสด สอง บริหารคน สาม บริหารเวลา หกสิบแปด นิสัย ของคนชั้นกลางที่ชอบคือแค่กระปุก ออมสินเอาเงินเนี่ยมาชำระหนี้ หกสิบเก้า ครับ ชีวิตของเราถูกควบคุมด้วยสองอารมณ์นั่นคือความกลัวและก็ความโลภ ข้อสุดท้ายครับ เจ็ดสิบ คำสอนจากพ่อรวยสอนลูกคน Robert Kiyosaki ก็คือว่าคำว่างานเนี่ยหรือ job ย่อมาจาก just over broke นะครับหรือ แค่พอมีเงินเลี้ยงชีวิต เราเรียนรู้ครับในการจะสร้างความมั่งคั่งนะครับในแบบฉบับของพ่อรวยได้นะครับจาก การที่จะพยายามศึกษานะครับและลองนำเจ็ดสิบคำสอนของพ่อรวยไปประยุกต์ใช้นะครับในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆนะครับก็ฝากทุกท่านกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow ไว้ด้วยนะครับเพื่ออนาคตการลงทุนที่ดีกว่าอนาคตทางการเงินที่ดีกว่าอนาคต เรื่องของธุรกิจที่ดีกว่าและที่สำคัญครับอนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยครับ